สบายดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กตาเด้อ ตอนนี้ตุ๊กตาก็อยู่ที่คณะนะคะ และนี่ก็เป็นการเตรียมของนะคะ ซึ่งวันนี้จะไปปฏิบัติธรรมแล้วหนูก็ไม่สบาย หนูเป็นไข้ค่ะ ไข้ขึ้นเมื่อคืน ไข้ขึ้นเมื่อคืน แล้วตอนนี้ก็ ไม่สบาย เป็นหวัดค่ะ อากาศเปลี่ยน หนูเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายตอนที่ไปรำงานที่วัดดีดวด เพราะว่า วันนั้นนะฝนตกแล้วอากาศเย็นแบบแปลกๆ หนูก็เลยเป็นหวัดแล้วก็ไม่ค่อยสบายด้วย แต่ก็ไปปฏิบัติธรรมมันก็ขาดไม่ได้ค่ะ ที่นู่นก็รักษาอยู่ <laughs> หนูเองก็เลยวันนี้เดินทางออกประมาณ บ่าย 1 โมงตรงนะคะ อยากจะบอกทุกคนว่าหนูเองก็ดีใจที่จะได้ไปปฏิบัติธรรม ได้ไปดูบรรยากาศที่นั่นนะคะ แล้วก็เป็นของคณะมนุษยศาสตร์นะคะ แต่ละที่ก็จะมีจุดแต่ละจุดในการปฏิบัติธรรมของแต่ละคณะค่ะ ส่วนคณะมนุษย์ปีนี้ก็ ปฏิบัติธรรมที่จังหวัดโคราช เห็นหลายๆคนบอกว่าอากาศหนาวมาก หนูก็โอ้ย หนูจะไหวไหมน้อ ยิ่งไม่สบายอยู่ด้วย แต่ก็จะนั่งรถเป็นรถทัวร์ เอ้ย รถทัวร์ รถบัส <laughs> นั่งเป็นรถบัสไปเด้อทุกคนก็คือจะมีรถบัสของผู้หญิงแล้วก็ของพระสงฆ์แล้วก็ส่วนโยมที่เป็นผู้หญิงก็จะมีที่พักให้นะคะรองรับ ส่วนเป็นพระกับโยมที่เป็นคฤหัสถ์ชายก็ต้องกางเต็นท์นอนนะคะ ออร์แกนิกไปเลย ธรรมชาติแบบธรรมชาติไปเลยค่ะ นมัสการค่ะพระอาจารย์ นั่นแหละค่ะ หนูก็เลยจะ เดินทางนะคะ ก็เตรียมของนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรอถึงเวลาก็จะออกเดินทางไปนะคะ บ่าย 1 โมงตรง เดี๋ยวเต็งถ่ายรีวิวบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็อาจจะแบบถ่ายไม่ได้เต็มที่ แต่ก็จะถ่ายรอบๆบรรยากาศให้ทุกคน นครราชสีมากับโคราชคือจังหวัดเดียวกัน นั่นแหละ คือจังหวัดเดียวกัน ปีนี้ไม่งง เพราะปีที่แล้วงง งงเกี่ยวกับจังหวัดโคราชกับจังหวัดนครราชสีมา โอ้ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นมาก ทุกคนเตรียมของแบบเยอะมากเลย หนูนี่แบบอีปูอีปลามากเลย ไม่รู้ว่าลืมอะไรไปบ้าง เดี๋ยวไปถึงที่นู่นค่อยจะรู้ว่า โอ้ ฉันลืมอะไรบ้าง นั่นแหละ <laughs> แล้วหนูก็ต้องหอบหนังสืออันเนี้ย หนูต้องหอบหนังสือไปทำด้วย เพราะว่าหนูต้องรีบทำรายงานทุกอย่างให้เสร็จ นับตั้งแต่วรรณกรรม พระไตรปิฎก แล้วก็อะไรต่างๆอีก ต้องเขียนส่ง ต้องอะไรต่างๆ หนูก็เลยรีบว่าหนูจะต้องรีบทำให้เสร็จ เพราะว่าถ้าหนูทำให้เสร็จช่วงปฏิบัติธรรมนี่แหละ เอาเวลาไหนก่อน ตอนนี้คิดอยู่จะเวลาไหนไปทำ แล้วก็ จะรีบทำให้เสร็จ เพราะว่าถ้าหนูรีบทำเสร็จ หนูก็จะได้กลับลาวค่ะ เพราะหนูอยากกลับลาวมาก ก็คิดไว้แหละว่าปีใหม่ว่าจะกลับลาว แต่ก็ต้องดูสถานการณ์จริงๆว่ามันพร้อมที่จะโอเคที่จะกลับได้ไหม บางคนบอกว่าทำไมไม่กลับช่วงปีใหม่ เอ้ย กลับช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมหนู คืออันนี้มันก็หยุดยาวอยู่ หยุดถึงวันที่ 6 ที่ 7 หนูก็ไม่รู้ว่า หนูก็อยากจะกลับไปบ้านนะ เวลามันเยอะอยู่ ใช่ค่ะ อยากใช้เวลากับคุณพ่อคุณแม่ มันก็คิดถึงแหละเนาะ เวลามันก็ ปีหนึ่งกลับบ้านแค่2-3ครั้งเองอะมันก็คิดถึงอีพ่ออีแม่ อยากกลับไปเอากำลังใจ Let's go. หากฉันต้องหลงรักคุณข้างเดียวคุณ ลาเลียวก็คงต้องยอม ว้าวรถทัวร์แบบหลายแฮงรถบัสหลายแฮง
ขี้เกียจจังเลย
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ หากฉันต้องหลงรักคุณ คุณไม่ได้ ปิ้วปิ้วคือนอนแนวนี่ว้าวเขาจะขึ้นรถและเด้อ อ้าว Hi เอ๊ะ เดม โอ้ โอ้ยคือสูงแท้ โอ้ย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
หลังเบิร์ดเลย
นี่มานั่งข้างหน้าเนี่ยเหยียดขาเหยียดเลย
เมื่อหนูนั่งเอง
สบายมากเลยนะเนี่ยนั่งข้างหน้าเนี่ย
อ้าว
คันนี้ยังว่าง
โอ้ยสั่งกันสิขึ้นมองนี่กระบอ
เอานั่ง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 ยืน สิได้พาไปเที่ยว
เออ
พญาจะตกเลย ระวังกิ่งลงเด้อ ระวังนะ ไอ้ปูปี้หนูบ่
หากฉันต้องหวัง โอ้ย
ไม่ได้
ลมบังแหงอ่ะ ข้าเจ้าแห้งหนาว หากฉันต้องหวัง กระเป๋าหนักแฮง
เดี๋ยวโดนยิ่งจะหนาวกว่านี้
เจอกันค่ะอาจารย์
ครับ วันที่15 16กันวางก็จะไปก็จะกับบริไปเลย
อาจารย์ไปสู้
ไปกันค่ะทุกคนจีเดินทางไปละเด้อ
เพิ่งกลับมา
กิน
บ๊ายบายค่ะอาจารย์ไปหัวไปหัว
ขอบคุณค่ะ
ตอนช่วยพี่หน่อย
ลำบากมืออีกแล้ว
เรียเฟย
ตุ๊กตา
เรียเฟย
อ๋อ
อาจารย์ถามว่าทำไมหนูถึงใส่แว่นตาก็เพราะหนูอยากเท่
อีหยังก่อน
ก็เพราะหนูอยากเท่
อาจารย์นั่นซื้ออย่างก่อน
อาจารย์แสง
เอออาจารย์หนอนแสง
ทำไมหนูถึงใส่แว่น
ขอบคุณค่ะ
เพราะหนูอยากเท่
ก็เพราะหนูอยากเท่
โอ้ยนางหน้านี่เป็นประธานได้นี่
เอ้ารับเลย
อืม
ตุ๊กตาเรา
อ้าว
อืม
เอาวางไว้ตรงนี้ก็ได้พี่
พี่อย่าเรียกหนูพี่เลยหนูยังเด็กอยู่
บอกอ้าว
อ่ะ
นั่งกระสัตว์
ว่าผู้สาว
โอ้
หมอสาว หมอสีสาวหนูค่ะก็18 ปี
18 ปีบ่ โอ้
ว่าหนูเอ้ย เครียดแต่
พวกหนูเพิ่งจะ18
มีแต่คนสวยๆเนาะ
ไอ้ต้องว่าผู้สาว
ผู้สาว โอ้
เอาเอ้ยนี่เครื่องเลยเด้
แมนบอโอ้ขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษขอโทษ
อ่ะ
อ้าวหมดกันยัง เพื่อนมาหมดยัง
เพื่อนพวกหนูมาหมดแล้วแต่คนอื่นไม่รู้
โอ้
ก็เห็นพี่ว่างน่าจะแบบยัง
โอ้อีหยัง อันหลังวะ อ๋อ กินอยู่ตลอด <laughs> อาจารย์ถามว่ากินอีกแล้ว
ไผ่
อาจารย์เมื่อกี้พี่ทัศน์อะอาจารย์ทัศน์
กินตลอดกินแบบเอาเป็นเอาตาย
โหเธอ
เป็นว่าแบบ
เบิ้งสิ
หน้าตากับบ่ได้แต่งอย่างเลย หน้าตาสดโพด สดกว่านี้กับสดกว่าป่าอีก
มีตรง นี่ปรับตรงนี้
สด
ปรับตรงนี้ยกขึ้น
มีรถจักรคันนี่นะ รถบัสนี่ทางเบิร์ดนี่ค่ะ
10 คัน
บัส
ฝั่งนี้น่าจะ6 คัน
ที่แล้วแค่5 คันเองพี่
ครับโอ้แสดงว่าปีนี้
ปีนี้คนหลายแหงปีที่แล้ว5 คัน ปีนี้10 คันผม คนหลาย ไป Let's go นอนกัน ขึ้นได้บอปรับขึ้นได้บอ ปรับขึ้นได้อยู่ได้อยู่นี่มันมีปรับอยู่ อ่ะอันนี้ปรับขานี่หว่า
ไม่ได้ครับตรงนี้มัน เย็นแต่มันดีแล้วเดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวฮ้อน
แล้วตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงที่โคราชหรือว่า โคราชหรือสระบุรีอะ นั่นแหละ โคราช คือจะอยู่ว่าการเขาใหญ่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน
ใกล้ถึงแล้ว
ก็ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นสะพาน
ใกล้ถึงแล้ว
รถไฟหรือว่าอะไรสักอย่าง I don't know เหมือนกันนะคะจำไม่ได้แล้ว
เข้ามาข้างในแล้วทางแยก
โอ้ยเสียวดากดิ
ไม่ได้
รถสูงมากหนูจำไม่ได้แล้วว่ามันคือสะพานอะไรอะค่ะแต่มันสูงมาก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  มันคือเส้นทางรถไฟใช่ไหมคะ โอ้โอ้ โอ้โห ต้นไม้ข้างบนอะ มันโดนไอ้นี่มันโดนหลังคา แล้วทุกคนเชื่อไหมว่าตลอดทางมาหนูหลับ หนูนอนหลับหนูนอนแบบ หนูนอนหลับ หลับแบบ เพิ่งตื่นอะตื่นหนูตื่นตอน ทางเข้าเนี่ยแหละ
มาซ่ามานี่แล้วก็ ทำงาน
มาผ่านมาเมื่อกี้เห็นข้าวโพดเยอะมากอันนี้ก็จะเป็น
อ๋อ ที่มารับตอนนั้น
ไม้สำปะหลัง
ตอนที่จะเริ่มอะตอน 5 โมง
ว้าว ทุกคนเห็นไหมคะ
ตอน
นี่ก็อะไรนะ
ปีที่แล้วที่พระอาจารย์ให้เรารับศีลแปดอะตอนที่
ก็วันมาเลย
เริ่มเลยเนาะ
วันมาเลยวันมาเลยตอนเย็นรับศีลแปดแล้วก็พรุ่งนี้ก็เริ่มเลยใช่ ว้าว บรรยากาศดีดี
ปีแรกอะหนูจำได้ตอนที่ น้องหอกระโดดเนาะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
พระอาจารย์เริ่มไป
โอ้โหแบบสวยมากบรรยากาศดี
ไอ้ลูกไปไหว้อย่างสักอย่างหนูก็รู้ได้ยังไง น่าจะใกล้ฮอดตอน5 โมงพอดีตอนเพิ่นเริ่มอะ 5 โมงไป
ไปวัดอะไร
วัดดงพญาเย็น จุฬาสม
พี่สิมาทันบ่
จุฬาสมหรือว่าดงพญาเย็น อ่า
ตอนนี้คือ3 โมง ก็น่าจะทันอยู่
อืม โอ้โหบรรยากาศสวยมากค่ะ
เพราะว่าเฮ็ดอย่างนี้บ่รู้สิ
อ๋อ แถวนี้เหมาะกับการที่แบบว่าเราจะ
แล้วพี่เขาว่าไง่
ปลูกอะไรตางๆเนาะเพราะว่าที่ดินแล้วก็อะไรมันโอเคอะค่ะ
เดี๋ยว
ที่ดินสวยแล้วก็
หนูนั่งบัส
ปลูกนั่นนี่นะจะออกมาสวยสวยมาก
เดี๋ยวหนูลองหาของพระอาจารย์ก่อนนะแล้วหนูจะบอกพี่นะ
แล้วเขาก็เน้นการปลูกข้าวโพดอีกด้วย ปลูกข้าวโพดสวยมาก หนูอยากมีบ้านแบบ หลังโมเดิร์นที่นี่มากเลย เพราะบรรยากาศมันดีบรรยากาศมันได้ งาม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 
โดยมีพี่ลินอยู่ลินอยู่
ซอยแดง
แล้วหนูก็ฟังน้อยกว่า เดี๋ยวหนูไปถามพี่ลิน
บาย มิตรภาพไทยลาว